ดูครับ สายใดจานสู้ สายใหญ่
ใหญ่ใส่ใหญ่ สายหมดเยอะนะตรงนี้
สายใหม่เรือบ่นี่
ไม่จากศูนย์
ใหม่จากไหน จากศูนย์
ทำอะไรเนี่ย
เอาดิน ไปเอาดินไปฝั่งนี้ทีนี้ เอาดินเละมาลงนี่
ดินนู่นหมดแล้ววะ
หมดแล้ว รอ140อยู่
รอทำไม
ยังตูนว่า ผมผู้งาน
ถอดตัวนี้ไปให้ระเบิงนำ ผมไม่ได้อู้นี่เลยผมไม่ใช่คนเหนือ อู้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ฝั่งโน้นหมดแล้วนะ
หมดแล้วฮอดต้นไม้พุ่นน่ะต้นใหญ่ ฮัลโหล จารย์ชูนั้นบอกว่ามาเมื่อวาน ครับ
จาระบี
จาระบี รถผมไม่มี เอาเยอะไหม
เดี๋ยว
นี่อยู่ใน
ป้าย
อยู่ไหน
อยู่ใน
นี่
ครับ เป็นกะลอน
ตามตาทำข่อยคือ ปีกจานสนกัน บ้านนั่นก็เว้าแต่เขาว่าบ่หยุดบ่หย่อน อ่ะ นี่ครับ บ่ได้อันนี้ดอกข่อยเรียนดีเงินก่อนเด้อ
ไหน
ประหยัดจะสร้างจูนมาอีกแล้ว ทำไมไม่วิ่งไปจีวะ
ทำไมไม่วิ่งอ่ะ ผมติดงานอยู่ไม่เห็นบอกอย่างนี้อ่ะ
พี่ไม่ดูได้ไงเนี่ยวะ
เออ
ถ่ายอยู่ไม่ได้
ปานนั้นก็บอกแต่ว่ารถดำบ่หยุดบ่หย่อน นี่ก็ตักไม่หยุดเลย